ธรรมะสวัสดีค่ะ หัวข้อว่าวันทำบุญตายายวัดธารน้ำไหลสวนโมกเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันตายายชนยิ่งชายพาลูกหลานเตรียมอาหารมากมายไม่น้อยนี้ ใส่ปิ่นโตหิ้วกันมาดูท่าที่แต่งตัวดีสวยงามตามนิยม ทุกคนมาโดยศรัทธาจะทำบุญตอบแทนคุณตายายให้เหมาะสม ทำความดีที่คนไทยในสังคมตั้งชื่นชมประพฤติมาเวลานาน กตัญญูกตเวทีนี้สำคัญใครตั้งมั่นจะก้าวหน้าพาสุขสันต์ ใครไม่มีจะหมดดีกลายเป็นปานในไม่นานจะร้อนใจเหมือนไฟลน มิตรจะขาดญาติจะง่ายเพื่อนไม่คบ สิ่งที่พบล้วนปัญหากุศล พระพุทธเจ้าทั้งสอนธรรมนำปวงชนให้ข้ามพ้นความทุกข์ถึงสุขเย็น คือลาชั่วทำดีมีดวงจิตหมดไปปิดเศร้ามองทรงมองเห็น ทางนี้นาจะพาสัตว์ตัดลำเค็นสิ่งจำเป็นไม่เสียที่ที่เกิดมา เป็นมนุษย์โชคดีสุดพอพุทธธรรมเครื่องชี้นำหนทางห้างปัญหา การทำดีมีหลายขั้นพรรณนาเป็นตอนว่าให้ทานผ่านต่อไป รักษาศีลเป็นนิจจิตปราโมทย์เป็นจากโทษเลวร้ายได้ผ่องใส สมาธิอบรมได้สบายใจไม่เท่าไรจะเห็นชัดวิปัสสนา ดูสังขารทั้งหลายว่าไม่เที่ยงใครหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้กังขา เกิดแล้วดับสลับไปในเวลาหน้าตาไรตัวตนทุกคนไป ชีวิตนี้สิ่งที่มีเพียงสังขารพวกคนผ่านตั้งยึดมั่นจึงหวั่นไหว ต้องเป็นทุกข์เหมือนติดคุกทางจิตใจเสมอไปหามะเพราะหาไม้ได้อบรม ภาวนา ภาวนาค้นฟ้าหาความจริงที่พึ่งพิงไม่มีพี่ทับถม คือกิเลสต่างๆยังโคลนตมคอยระดมกันเข้ามาไม่ราวัน การทำบุญตายายได้ทำดีเมื่อบุญมีอุทิศให้ดังไม้ฟัน ข้อปู่ย่าตายายไหว้ชีวันโพดพร้อมกันรับรู้อนุโมทนา ญาติทั้งหลายที่ได้ตายจากโลกนี้บุญที่มีลูกหลานในไม่มุสา ขอทุกท่านจงเป็นสุขทุกเวลาลูกหลานมาทำบุญจงอุ่นใจ พวกลูกหลานของท่านจะทำดีในชีวิตสิ่งชั่วร้ายไม่ยุ่งไขว จะมั่นคงในองค์พระรัตนตรัยเสมอไปทั้งชีวิตนิจนิรันดร์ท่านเจ้าคุณภาวนาโพธิคุณธรรมะสวัสดีค่ะ
บทบทกลอนของท่านอาจารย์โพปีนี้เราต่อไปพี่เชิญผู้ใหญ่ แล้วก็คุณณรงค์ด้วย
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านพระอาจารย์โพพระโพธิคุณนะครับแล้วก็พระโนราเถระทุกท่านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ว่ามาร่วมในงานเดือนบุญเดือนสิบวันนี้นะครับที่สวนโมกนะครับก็ทางผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่หมู่หกตำบลละเม็ดบ้านปากด่านนะครับก็มีความปลื้มยินดีกับทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ของสวนโมกนะครับ งานบุญเดือนสิบนะครับเป็นงานบุญที่ว่า ทางภาคใต้ครับทุกท่านก็ได้มาร่วมกันลูกหลานตายายนะครับก็กลับมาบ้านเพื่อจะให้ได้ลูกหลานได้มาเจอกันนะครับแล้วก็ได้มาคุยได้มาปรึกษากันนะครับ ว่า ก็ที่สวนโมกก็จัดก่อนของวัดพระบรมธาตุชยานะครับ ก็ ทุกครั้งนะครับคนก็เยอะนะครับลูกตายายก็ จังหวัดใกล้เคียงนะครับก็มาร่วมพิธีถึงนี้มากนะครับครับผมก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ว่ามาร่วมกิจกรรมถึงนี้นะครับครับผม
เชิญคุณโยมณรงค์
ครับขอเชิญคุณลุงณรงค์นะครับ มา
เอาละเจ้าคุณณรงค์เหลือเวลาสิบนาที ในสิบนาทีเนี่ยพูดให้มีประโยชน์
กราบนมัสการพระภาวนาโพธิคุณ พระเถรานุเถระ ทุกรูป โดยความเคารพ สหายธรรม ทุกท่าน ผม ก็ทำหน้าที่ ที่ได้มอบหมายจากพระเดชพระคุณท่าน
อาจารย์โต
นะครับ แทนแทน หลายท่าน ที่ผ่านมาเช่น
ผู้ใหญ่ที่ อาจารย์คุณ
เราตายแล้วเนี่ย ณรงค์มาทำหน้าที่แทนเราด้วยนะ ผมก็บอกผมทำไม่เป็น ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมพูดไม่เป็น แกบอกว่า นี่
และเราเขียนไว้
ให้ก็ได้
เขียนว่าเรื่องวันตายาย
ที่
อาจารย์พุทธทาสบอกว่าเป็นวัน
ตัญญู
นะครับ แกบอกว่ามีสิ่ง อาจารย์พุทธทาสท่านอาจารย์ท่านพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาส
เคยบอกท่านไว้ว่า วันกตัญญูคือวันตายายคือวันกตัญญู ครับ วันกตัญญูเนี่ย นะครับสิ่งที่ควรปฏิบัติเก้าอย่าง หนึ่ง วันกตัญญูเนี่ย สิ่งที่ควรหลีกคือความชั่ว สิ่งที่ควรกลัวคือความประมาท สิ่งอุบาทคือความขัดแย้ง สิ่งร้ายแรงคือความเมา เบาคือความปล่อยวางแสงสว่างคือปัญญา สิ่งที่ปรารถนาคือนิรามิตสุข หมดทุกข์คือความดับ สิ่งลึกลับคืออวิชชา ท่านบอกว่าท่าน พระเดชพระคุณท่านอาจารย์เคยบอกว่าคนเราเนี่ย หลีกความชั่วได้ แต่หลีก
หลีก หลีกคนชั่วได้นะครับหลีกคนชั่วได้
แต่หลีกความชั่วนี่
ไม่ได้ หลีกความชั่วได้แต่หลีกคนชั่วไม่ได้ หลีกความชั่วได้แต่หลีกคนชั่วไม่ได้ นะครับ
คนชั่วนี่ถ้าพูด ที่ท่านพระเดชพระคุณความชั่วนี่ เปรียบเหมือนขี้ นี่คือภาษาบ้านเรานะครับ
แม้นิดเดียวก็เหม็น
นี่คือความชั่วนะครับ คือความชั่ว
เมื่อวาน
ผมเองได้ไปร่วมประชุ สัมมนา สมัชชา
คุณธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดย จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพประกาศ สัตยาบัน
ให้จัง
วีระโรจนพรัตน์ อดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวง กระทรวงวัฒนธรรม นะครับเป็นประธาน มีนายแพทย์สุริยะเดว ตรีปันตี เป็นเลขานุการ โดยร่วมกับ
สัตยาบัน
กับ
ภาคราช
การโดยมีท่านนายอำเภอสิบเก้าอำเภอในจังหวัดสุราษฎร์ธานี กับ พ่อค้าประชาชน ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้เป็น สมัชชา คุณธรรม ทั้งจังหวัด โดยยึดหลักว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อ
คนดี มีวินัย
วินัยคนสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีมีวินัย ใจสะอาด ไม่ขาดคุณธรรม นะครับเขาย้ำว่าไม่ขาดคุณธรรม ครับ อันนี้คือตอนนี้พวกเรา ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกคนก็ต้องยอมรับกติกานี้แล้วครับคือเป็นจังหวัดคุณธรรม เมื่อวานนี้อีกเหมือนกันตอนเย็นผมกลับจาก สุราษฎร์จากจากบ้านดอนก็มาเจอคนคนหนึ่ง เป็นคนพิการ นะครับจากจังหวัดสุโขทัย นะครับ ปั่นวินแชร์นะครับมาพักที่เพื่อนเดินทางผมเอาไปถามเขา นะครับเขาชื่อสาธิต จันทรังสี นะครับอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเมื่อก่อนเป็นพนักงานไฟฟ้าสอบอุบัติเหตุ ไฟฟ้า ร่างกายพิการ นะครับเดินไม่ได้นั่งวินแชร์ได้ เดินทางจากสุโขทัย ปั่นจักรยานเพื่อการกุศล สมทบทุน ซื้อเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลสงขลา จากสุโขทัยถึงสงขลาระยะทางประมาณ แปดร้อยกว่ากิโลเมตร ก็ได้เงินมาเยอะ ท่านบอกว่าเขาบอกว่าเขารักสุราษฎร์ธานีมาก สุราษฎร์ธานีใจคนมีใจเป็นกุศลเป็นธรรม เขาเล่าว่าครั้งหนึ่ง เขามีปัญหา ที่อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โทรศัพท์ ให้คนสุราษฎร์ไปช่วย คนสุราษฎร์ไปช่วย เขาก็สำนึกในบุญคุณของคนสุราษฎร์ เขาก็ประกาศว่าคนสุราษฎร์มี เป็นคนมีใจมีมีธรรมะมีคุณธรรมช่วยเหลือผู้อื่น นะครับนี่คือสิ่งที่จังหวัดเรา คนทั่วไป โดยเฉพาะ อำเภอไชยานะครับเราก็ต้องยึดมั่น นะครับ ใน สิ่งที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ทรงสัตย์ปฏิญาณกับสมัชชา
คุณธรรม กับสมัชชาคุณธรรมแห่งประเทศไทยมหาชน นะครับ ก็คิดว่าพวกเราก็ต้องเขาบอกว่าการคุณธรรมนี้มันจะเกิดขึ้นได้ต้องระเบิดจากภายใน ไม่ใช่ว่าทางข้างนอก ด้วยอาการ แววตาหน้าตามันบ่งบอก ยิ้ม นะครับไม่ใช่เกิดจากภายนอกมันระเบิดขึ้นจากภายใน ผมก็คิดถึงว่าเออพระเดชพระคุณท่าน พระภาวนาโพธิอาจารย์พงศ์ของเราเนี่ย ได้ได้พูดเสมอว่า อริยทรัพย์ นะครับ ทรัพย์จากภายใน เรามีทั้งสองอย่างมีโภคทรัพย์มีอริยทรัพย์ เราจำเป็นต้องมีโภคทรัพย์ เพื่อความอยู่รอดของชีวิต ในขณะเดียวกัน เราต้องมีอริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายในตรงกับสมัชชาที่เมื่อวานเขาพูดว่าการ ที่จะ มีคุณธรรมนั้นได้ต้องเกิดจากภายในเขาใช้คำพูดว่าระเบิดจากภายใน นะครับจากระเบิดจากภายใน นะครับ ก็ วันนี้ก็คงใช้เวลา พอสมควรตามกำหนดที่พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระภาวนาโพธิคุณ นิดหนึ่งนะครับ เอ่อ ผมได้ไปเยี่ยมพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระภาวนาโพธิคุณที่อำเภอเกาะสมุยที่อำเภอเกาะสมุยเมื่อไม่นานมานี้ มีข่าวดี จะบอกว่า ในวันที่สิบธันวาคม พระเดชพระคุณท่านอาจารย์โพ จะเปิด เป็นสถูปนะ ที่พระเดชพระคุณท่านอาจารย์โพไปทำที่เกาะสมุย เป็นที่ประดิษฐ์ เป็นที่เก็บ ฟันกรามของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์โพ ที่พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสได้ให้พระพระอาจารย์โพ นะครับท่านไปทำไว้ที่เกาะสมุย นะครับ และจะเปิดในวันนั้นนะครับผมเอง ได้ หารือกับ เจ้าคณะ อำเภอไชยา ท่านก็เห็นด้วยว่า จะนิมนต์ เจ้าอาวาส ทุกวัดในอำเภอไชยาไปร่วมในพิธี พวกเรา ชาวสวนโมก นะครับวันที่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นงานใหญ่ ถ้าได้ร่วม ก็คิดว่า จะ อีก สองสามเดือนนะครับก็จะ ดูว่าจะใช้วิธีการยังไงคนไปกันเยอะๆนะครับก็ต้องหาวิธีการจัดการเกี่ยวกับการเดินทางการกินอยู่
อะไรก็คิดว่า ไป เป็นกำลังใจ ให้พระเดชพระคุณท่านพระภาวนาโพธิคุณหรืออาจารย์โพของเรา ที่ท่านบอกว่า ท่านจากสวนโมกไป ไปดูบ้านเกิด โดยเฉพาะที่เกาะสมุยเนี่ยเกาะสมุยกำลังจม ท่านบอกว่าเกาะสมุยกำลังจมเพราะฝรั่งมาเยอะ วัฒนธรรมประเพณีของฝรั่งมาทำให้เกาะสมุยนี่จม ท่านไปกู้ เกาะสมุยให้มันลอยขึ้นมาอย่าให้มันจม ท่านก็ มีความรักมีความกตัญญูต่อบ้านเกิดเมืองนอน
ของท่าน แต่ผมก็ห่วงว่า ท่านครับ ท่านไปแล้วไอ้เกาะสมุยมันลอยแล้ว
น้ำใหญ่ท่วมใจยานะครับ <laughs> ก็ พูด เขาคิดว่าวันที่สิบ นะครับธันวาคมพวกเราที่มีความสนใจจะไปร่วม ในพิธีบรรจุนะครับ รามฟันของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาส ที่เกาะสมุยนะครับก็วันนี้ก็ วันกตัญญูนะครับที่ ได้ขอบคุณนะท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านเด็กนักเรียน โรงเรียน วัดธารน้ำไหล ที่ได้รักษาวัฒนธรรมประเพณีที่พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสได้กระทำมาขอบคุณครับแล้วก็ทุกท่านครับสวัสดีครับ
สาธุ คุณณรงค์สมินพิษก็ได้ทำหน้าที่ต่อไปก็เริ่มพิธี เชิญผู้ ก็แล้วกัน
ใครที่คล่องแคล่วที่เอาไมโครโฟนลงมาข้างล่างด้วยให้พิธีกรอุบาสกสมคิดด้วย วันนี้ได้เวลาเริ่มเข้าสู่พิธีเริ่ม
ต้นของวัน
ตายายวันนี้ นะครับวันนี้ผู้ให บ้างนะครับเป็นผู้แทนทุกคนลูกหลานตายาย
มาทำบุญวันตายายวันนี้จุดธูปเทียนแทนทุกคนเอาทุกคนตั้งแต่เด็กๆด้วยเด็กๆลูกๆหลานลูกๆหลานๆทุกคนอยู่ในการสงบประนมมือ ให้เราถือตั้งใจว่าทำบุญเป็นกุศลวันนี้เพื่อกตัญญูต่อบรรพบุรุษปู่ย่าตายายให้ทุกคนอยู่ในการสงบประนมยกมือขึ้น ไป เชิญอุบาสกสมคิดเป็นต้นเสียงนำบูชาพระ
อนุลาตายาย สุดท้ายก็เชิญ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเม สกาเลหิตังภะคะวันตังอภิปูชยพระภาคเจ้า